สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรับมอบนโยบายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบห้า ท่ามะกาวิทยาคม พร้อมรับฟังปัญหาเพื่อพัฒนาการศึกษาเด็กเยาวชนบนผืนแผ่นดินไทย ติดตามรายงานกับคุณปุณธนิตาวากดวนค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรับมอบนโยบายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสาวตรีนุชเพื่อตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบห้า ท่ามะกาวิทยาคม พร้อมรับฟังปัญหาเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาเด็กเยาวชน ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีถึงการเตรียมการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาตามที่นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบหมายที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบห้า อำเภอพนมทวนและโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม อำเภอท่ามะกา โดยไม่ได้นัดหมายล่วงหน้าพร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรคนำสู่การพัฒนาการศึกษาตอบโจทย์บริบทในพื้นที่ ทั้งนี้มีนางสาวสุชาดาแทนทรัพย์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าภายหลังการเข้าร่วมถวายภาพพระกฐินพระราชทานกระทรวงศึกษาธิการก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบห้า อำเภอพนมทวนโดยไม่ได้มีการนัดหมายล่วงหน้าเพื่อต้องการเห็นสภาพจริงของการจัดการศึกษาให้กับลูกหลานชาวจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงทั้งในส่วนของการเตรียมเปิดภาคเรียนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แผนเผชิญเหตุตลอดจนการพัฒนาผู้เรียนให้เต็มเต็มศักยภาพและตอบโจทย์ในบริบทของพื้นที่ ซึ่งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบห้า ได้จัดการศึกษาด้วยวิสัยทัศน์สร้างคนดีมีความรู้สู่อาชีพสุจริต มีทักษะการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่ศิลป์วัฒนธรรมน้อมนำงานพระราชดำริเพื่อสร้างผู้เรียนในระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เก้า ร้อยเจ็ดสิบหก คน ให้มีความรู้และทักษะด้านวิชาการ ศิลปะ นาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์พื้นบ้าน ศาสนา วัฒนธรรม และการงานอาชีพโดยการจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงศึกษาธิการในรูปแบบออนไลน์ และออนแฮนด์ พร้อมสำรวจและจัดให้นักเรียนได้รับวัคซีนตามความประสงค์ โดยมีนักเรียนอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปจำนวน แปดร้อยสิบเอ็ด คน ได้รับวัคซีนแล้ว แบ่งเป็นเข็มแรก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเข็มที่สอง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับครูและบุคลากรเจ้าหน้าที่ได้รับวัคซีนแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนทั้งหมด แปดสิบหก คน เพื่อสร้างความมั่นใจเปิดภาคเรียนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทราบล่วงหน้านะคะว่าท่านจะมานะคะ รู้สึกว่ายินดีที่ได้ที่ท่านนะคะได้เข้ามาตรวจเยี่ยมเยี่ยมชมโรงเรียนตามศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ แล้วก็อาคารต่างๆค่ะเออก็ตกใจค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ก็ไม่เคยแบบต้อนรับบุคคลภายนอกที่แบบ มาแบบกระทันหันอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
อ่าชื่อคุณครูแก้วตาคำมวลนะคะ ก็ตกใจเหมือนกันค่ะ พอดีเมื่อกี้มาทำทุนของคุณครูรักถิ่นอยู่เดินมาหยิบเอกสาร แล้วอยู่ๆก็เจออ่าท่านเดินมาค่ะ ก็เห็นท่านแล้วก็ทำงานก็ชื่นชมท่านนะคะ ชื่นชมในที่ท่านดูแลและใส่ใจของในของเด็กๆทุกคนนะคะ <laughs> ตกใจมากว่าท่านมาค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้กลัวอะไรค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้รู้ล่วงหน้านะคะ เวลาที่ท่านมาค่ะ
จากนั้นเดินทางต่อไปยังโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม อำเภอท่ามะกา ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสพม.กาญจนบุรี มีนักเรียนกว่า สองพันแปดร้อย คน จัดการศึกษาด้วยวิสัยทัศน์ โรงเรียนแห่งความสุข น้อมนำพระราโชบาย ด้านการศึกษา ศาสตร์พระราชา บูรณาการสู่มาตรฐานสากล ทั้งยังได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่สองในรูปแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมสำรวจและจัดนักเรียนได้รับวัคซีนตามประสงค์ โดยมีนักเรียนอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ได้รับวัคซีนแล้ว เก้าสิบสี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งครูและบุคลากร เจ้าหน้าที่ได้รับวัคซีนแล้วกว่าเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้เป็นสวนมะนาวค่ะที่โรงเรียนเน้นเรื่องที่เราทำไปก็คือตอนที่มีศูนย์พักคอยอะค่ะ
โดยให้ความรู้แก่นักเรียนครูและเจ้าหน้าที่ทุกคน
ก็ บริจาค
เกี่ยวกับมาตรการกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงศึกษาธิการ มาตรการหลัก ดี เอ็ม เอช ที อาร์ ซี อยู่ห่าง สวมแมส หมั่นล้างมือ
ใช่ค่ะ
ตรวจวัดอุณหภูมิ ลดแออัด
ค่ะ
ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วม และ หก มาตรการเสริม
ใช่ค่ะ
เอส เอสอีที
ใช่ค่ะ
คิว ซีเพื่อสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน
ถ้าเกิดมาในลักษณะของการเป็นสร้างแฟลตอะค่ะก็คือมันก็จะเป็นแฟลตหนึ่งก็คือสามารถที่จะ
สำหรับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนทั้งสองแห่ง
พักอาศัยอยู่ได้หลายครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อการเตรียมการเปิดภาคเรียน
มันก็จะประหยัด
และต้องการมาให้เห็นสภาพจริงของการจัดการศึกษา ทั้งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในรูปแบบอยู่ประจำ และโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม
ด้วยค่ะ มะนาวก็จะเป็นสารหนึ่งที่ให้
ที่เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ ซึ่งทั้งสองโรงเรียนได้สะท้อนถึงความต้องการและข้อจำกัดหลายประเด็น อาทิอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นข้อมูลในห้องสมุดระบบน้ำบาดาล
ที่เขากำลังจะลอกให้ค่ะ
ระบบระบายน้ำช่วงฤดูฝน บ้านพักครูเป็นต้น ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการยินดีที่จะรับฟังสภาพปัญหาอุปสรรค พร้อมทั้งรายงานต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
เพื่อผลักดันนโยบายที่จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาลูกหลาน
ค่ะ
เยาวชน บนผืนแผ่นดินไทยทุกคน
ทราบข่าวมาก่อนไหมครับว่าท่านจะมา
ไม่ทราบเลยค่ะ <laughs> แอบตกใจนิดๆนะคะ ตอนที่มีรถตำรวจวิ่งเข้ามานะคะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจนะคะ เพราะอย่างน้อยวันนี้ก็คือ อย่างน้อยก็คือวันนี้ได้ต้อนรับท่านนะคะ แล้วก็คณะด้วยค่ะ ก็รู้สึกปลาบปลื้มนะคะ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างมากนะคะ ที่ท่านแล้วก็คณะนะคะ มีความสนใจนะคะ แล้วก็ กรุณามาตรวจเยี่ยมโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคมของเรานะคะ ก็รู้สึกปลาบปลื้มแทนคุณครูแล้วก็บุคลากรโรงเรียนด้วยค่ะ